สวัสดีครับ อ่าวันนี้ก็อ่าวันนี้ก็มีนะครับ ลูกค้า จากอำเภอพิบูลมังสาหารนะครับ จังหวัดอุบลราชธานีนะครับ ก็ได้โทรมาสั่งเครื่องคาวาม่านะครับ มือหมุนนะครับ อ่าจะเป็นเครื่องคาวาม่านะครับร้อยห้าสิบห้า NewPius นะครับ รุ่นมือหมุนนะครับ เป็นกำลังแกะกล่องลองเครื่องให้ลูกค้านะครับ ลูกค้าก็สั่ง ทั้งเครื่องทั้งขุบตีดินนะครับ เดี๋ยวขุบเราต้องไปเอาอยู่ที่โกดังนะครับเก็บสินค้านะครับ เดี๋ยวเราจะรีวิว เครื่องก่อนนะครับ ลูกค้าสั่งสองอย่างเลยนะครับ ทั้งขุบทั้งเครื่องคาวาม่านะครับ อืม ครับเครื่องคาวาม่า นี่จะเป็นอุปกรณ์นะครับที่แถมมากับเครื่องจะมี อ่าพวกประแจนะครับต่างๆนะครับ แล้วก็น็อตมูเล่จะอยู่ในถุงดำนี้นะครับ นี่มีใบรับประกันนะครับ สินค้าก็มีรับประกันสองปีนะครับ จากทางบริษัท คาวาม่านะครับ คาวาม่าจะเป็นเครื่องของ อ่าประเทศไทยนะครับ ผลิตที่ประเทศไทยนะครับนี่นะครับ กับสินค้ามีรับประกันสองปีนะครับ ถ้าเครื่องมีปัญหาภายในระยะเวลาประกันสองปีนะครับ ก็สามารถโทรเข้าเบอร์ service นะครับ เบอร์ service ของบริษัทนะครับ จะติดอยู่ที่ข้างๆเครื่องนี้นะครับ โทรเข้าเบอร์นี้ได้ครับ ถ้าไม่สะดวกก็โทรมาที่ร้านได้ครับ ที่ร้านจะติดต่อกับทางบริษัทให้นะครับ กรณีที่ เครื่องจะไม่รับประกันนะครับ ก็คือ กรณีที่น้ำในหม้อน้ำแห้งนะครับ ในกรณีที่ลูกค้าใช้งานแล้วก็ไม่ได้ตรวจดูน้ำในหม้อน้ำ น้ำในหม้อน้ำแห้งจะ ไม่รับประกันนะครับ แล้วก็ กรณีที่ลูกค้าเอาเครื่องไปใช้กับ ฟาร์มหมูนะครับ ที่ใช้ติดกับแก๊สนะครับ เครื่องก็จะไม่รับประกันนะครับ เดี๋ยวเราจะมาทำการลองเครื่องให้ลูกค้านะครับ จะ ขั้นตอนนะครับก็จะทำการเติมน้ำมันเครื่องก่อนนะครับแล้วก็เติมน้ำในหม้อน้ำและขั้นตอนสุดท้ายก็จะ เติมน้ำมันนะครับน้ำมันดีเซลให้ลูกค้านะครับ เดี๋ยวรอช่างนะครับ เติมน้ำมันเครื่องนะครับขั้นตอนแรกนะครับ น้ำมันเครื่องนะครับจะเติม สองจุดแปด ลิตรนะครับ สินค้ามีมอกนะครับมอกรับรอง ผ่านมาตรฐานอุตสาหกรรมของประเทศไทยนะครับ น้ำมันเครื่องก็จะเติมแค่ สองจุดแปด ลิตรนะครับลูกค้า ตอนนี้ราคาเครื่องคาวาม่าก็จะเป็นราคาโปรโมชั่นนะครับ สองหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทนะครับไม่รวมค่าส่งนะครับ น้ำมันเครื่องก็ ไม่ได้แถมนะครับลูกค้าต้องซื้อเพิ่มอีกสามร้อยบาทนะครับ ลูกค้าก็ซื้อโมเล่หน้าสีด้วยนะครับซื้อเพิ่มนะครับ มาเติมใส่ กรองอากาศเด้อ
อ้าวมือเสาพวงอะไรอยู่ว่าเต็ม รอบเนาะ อ้าวมือเสาพวงอะไรอยู่ว่าเต็มรถทุกรอบเนาะวะ กูได้อยู่ที่ไหวพญานาคเนี่ยพญานาคเป็นรถทุกรอบ อะไรครับ เราเบอร์ไหนครับ
ก็จะ เหลือน้ำมันเครื่องนะครับเติมใส่ กรองอากาศนะครับเติมกันฝุ่นนะครับเติมนิดเดียวนะครับไม่ได้เติมเยอะ เติมกันฝุ่นนะครับ เดี๋ยวต่อไปก็จะมาเติมผงกันสนิมแล้วก็เติมน้ำในหม้อน้ำนะครับ
เดี๋ยวขาข้างเลยนะครับ ผมรีวิวของเขา
เดี๋ยวจะเติมผงกันสนิมนะครับ
ป้าได้แล้วยกขึ้นล้างรถนะครับแล้วก็เอาล้างขวมเลยนะ
เติมผงกันสนิมเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวก็จะเติมน้ำนะครับ ทางร้านจะเติมให้ทุกเครื่องเลยครับผงกันสนิม เดี๋ยวรอช่างเติมน้ำนะครับ ตอนนี้ก็กำลังเติมน้ำมันนะครับเป็นน้ำมันดีเซลนะครับหรือน้ำมันโซล่านะครับ ก็เติมให้ลูกค้าครึ่งถังนะครับ เดี๋ยวต่อไปก็จะมาลองเครื่องให้ลูกค้าต่อกันนะครับ อ่าครับจะลองเครื่องให้ลูกค้าครับใช้มือหมุนสตาร์ทนะครับ
รถใกล้เลยใกล้ รถต้องคอยรถกลางก่อน
อ๋อลองเครื่องเสร็จเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเราก็จะนำขึ้นหลังรถให้ลูกค้านะครับ เดี๋ยว รอสักครู่นะครับ เดี๋ยวจะ เอาขุบมารีวิวให้ดูต่อนะครับ ขุบตีดินนะครับ ตัวนารอสักครู่นะครับลูกค้า อ่าครับ กลับมาแล้วครับ อ่า นะครับ ก็กำลังเตรียมขุบนะครับ ขึ้นหลังรถให้ลูกค้านะครับ ครับกำลังเตรียมขุบขึ้นหลังรถให้ลูกค้าครับ ครับขุบ นี่ครับเพิ่งมาใหม่นะครับเพิ่งลงของวันนี้เลยนะครับ ขุบตีดินนะครับขุบย่ำนานะครับ ใช้กับรถไถนาเดินตามนะครับ ก็จะเป็นขุบตีดินหนึ่งเมตรหกสิบเซนนะครับ นี่นะครับ มีหลายสีเลยนะครับ ของพร้อมส่งนะครับ ราคาขุบก็อยู่ที่หนึ่งหมื่นสี่พันห้าร้อยบาทนะครับไม่รวมค่าส่งนะครับ ครับขุบรุ่นใหม่นะครับ ครับ วันนี้ก็จะเป็นตัวที่เราส่งลูกค้าลูกค้าได้สีแดง ครับรุ่นใหม่ นี่ก็จะเป็นตัว ตัวปรับนะครับปรับปรับถาดลงนะครับตรงนั้นปรับถาดลงตรงนี้นะครับ กำลังจะเอาถอดแยก ขึ้นหลังรถนะครับ ให้ลูกค้านะครับ ไปส่งที่ อำเภอพิบูลนะครับจังหวัดอุบลนะครับ ครับ ก็ถ้าลูกค้าท่านใดนะครับ สนใจขุบตีดินนะครับ แล้วก็เครื่องคาวาม่านะครับ ก็สามารถติดต่อได้ที่เพจร้านกงจักรการเกษตร แล้วก็เพจร้านคณาทรัพย์การเกษตรเลิงนกทานะครับ อ่าก็เบอร์โทรติดต่อนะครับ ศูนย์ หก สอง เจ็ด ห้า สี่ ห้า หก หก ห้า นะครับ แล้วก็อีกเบอร์โทรหนึ่งนะครับ ศูนย์ แปด หก เก้า หก สอง หก หนึ่ง หก หนึ่ง นะครับ วันนี้ก็ขอบพระคุณลูกค้านะครับ จากอำเภอพิบูล อ่าอำเภอพิบูลจังหวัดอุบลราชธานี มากเลยนะครับ ที่ ไว้ใจ สั่งสินค้ากับทางร้านเรานะครับ ขอบคุณมากเลยนะครับ ขอบคุณครับ